นอในท้องเรื่องหนุมานปราบกรุงลงกา ฉากแรกพบกับหนุมานและ เหล่า หนุมานและหนุมวย หนุมานทานกมลกระบี่วานอนทอดท่อนกายา เจ็บใจไอ้ทศพัก
โอ้ย
พี่บ้าวครับเห็นนางลุงผมไหม เห็นนางลุงผมไหม
ไม่เห็น
นางลุงผมหายไปแล้ว พี่บ้าวเห็นนางลุงผมไหม
ไม่
ไม่มีอย่างอื่นปนเลย ลูกชิ้นล้วนๆ พี่บ้าวเห็นนางลุงผมไหม
ไม่
ว่านางลุงผมหายไปแล้ว จากต่อไป พบกับ พญายักษ์ซา ทศกัณฐ์ และอุ้มกัน ทศกัณฐ์ยักษ์ซา
มาแล้วฮะทศกัณฐ์
นั่งอยู่ที่พระพา ยังมีความสุข ไม่เคยทุกข์ พี่บ้าวเห็นนางลุงผมไหม พี่บ้าวเห็นนางลุงผมไหม ทำไมเสียงพี่เบสเยอะจัง เห็นนางลุงผมไหม
ไม่เห็นไม่เห็น เห็นที่ไหนอะเราคนที่เราไม่เห็นเรารู้ไหม
ไม่เห็นกุมประกันผมเลย
ไม่เห็นอะเห็นไม่เห็นไม่ได้เลยมา
พี่บ้าวเห็นนางลุงผมไหม
ไม่
แม่จับทศกัณฐ์ซะเป็นก้อนเชียว ไม่เห็นนางลุงผมเลย
ไม่
นางลุงผมหายไปแล้ว อ้ออ้ออ้อ น้องเอ้ย ย้อนก้าวถึงสีดาและนางพนมมา
มาแล้วฮะ
สีดามาละสี นั่งคอยสามีอยู่ที่พระพา เจ็บใจทศพัก
เอาแล้ว
พี่บ้าวเห็นนางลุงผมไหม โอ้โหพี่บ้าวน้ำตาคอเลย พี่บ้าวเห็นน้ำตาเห็นนางลุงผมไหมครับ
ไม่
ไม่เห็นแล้วครับแสดงว่าตรงต้านตีดาโดนอยากจับมา นางลุงเรื่องนี้เด็ดใช่ไหมล่ะ
ไอ้พี่ผาย
พี่บ้า
งานนี้กูเห็นจริง
พี่บ้าวเห็นนางลุงผมไหม
ไม่เห็น
ไม่ได้แดงยันตาแดงยันจมูก
โอ้เผ็ดจริงนะ
ฮะ
เผ็ดจริงๆเลย
ไม่เป็นได้ยังไงแล้วก็พริกร้านน้ำเผ็ดที่พากินที่แสบตูด เล่นไม่ได้แล้วนางลุงผมหายไปแล้วพี่นางลุงผมไปหมดแล้ว